เหี่ยวก็เอาเนาะ เหี่ยวก็เอา ไก่ป่าบินปืดเอ้อ พอดีมันฟักไข่อยู่นี่ครับนี่
ตรงนี้มันได้เห็ดช็อตเด็ดมัน
นะ
กำลังดึงดอกกระเจียว
เห็นอยู่บ่
เออ
เนี่ยฮะ
ไก่ป่าฟักไข่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่วยครับ ไข่ไก่ป่า สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ เฮาป่าอีกแล้วมื้อนี้ มาเลาะเบิ่งป่าเห็ดตาบนะครับ ว่าไฟไหม้แล้วบ่ ไฟยังอยู่บ่ คือเก่าครับ มานำผ่านนำทางคือเก่า ผ่านท้องถิ่นเฮา ให้ธีรพงษ์ <laughs> ภารกิจมื้อนี้ไปป่าดอกกระเจียวครับ ไปติดตามชมไปเลยครับ โคกกระโตนครับ จุดนี้คือป่าดอกกระเจียวเลยครับพี่น้อง ไฟไหม้ครับ กระดอกกระเจียวก็น่าละเออนะครับ อะไรก็เห็นเลยสองดอก นี่ อะไรวะนี่ กระเจียวครับ โอ้ งามเลยนี่ ดอกนี้ เอาไปแกงใส่ผักหวานครับ ผักหวานครับ เอาผักหวานอยู่เฮือนละ ได้แล้วครับ ดอกกระเจียวครับ ผักหวาน แต่ว่า โอ้ย แมงหวี่หลายขนาด ตอมหูตอมตา ดีนะที่เอาแว่นตามานะครับนี่ อื้อหือ คักคักคัก พอได้ขึ้นมันก็เอาละ ทำมือเนี่ย
จับเลย จับมันน้อย
มันน้อยบ่ โอ้โห เห็ดออกอีบ่ปีนี้ ไฟไหม้คักแท้ เอาเลยไหม
มันแก่
เอาไม่เอาติ
มันแห้ว
มันเหี่ยว มันฮ้อน มันเลยเหี่ยว เหี่ยวก็เอา เหี่ยวก็เอา หอมหอม หอมขนาด ขนาดเด็กยังหอม
แกงเส้นหวานแซ่บเลย มันมีหลาย
เฮาป่ายามนี้ครับ มีว่ายามนี้แหละ คู่ยามละ อุปกรณ์ป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ ที่ปิดหูครับ แล้วก็ที่ปิดตา ว่าแมงหวี่หลายพิลึก บ่แม่นเพิ่ง ขึ้นเธอก่อนนะ ไปภูหินเหล็กไฟ บินตำตา โอ้ย ได้ยืนเอาออกบ่แห้ง ต้นผักโมง เนี่ยครับนี่ เรียกว่าต้นผักโมงป่าครับ บางพื้นที่มีได้เด้อที่ผักนี่นะ
แซ่บด้วย
แซ่บครับกะ
น้องๆผักหวานเนี่ย
น้องผักหวานครับเบอร์ใหญ่
โอ้ผมเกลือ
กินนี่เต็มปะเต็มคำ ต้นใหญ่ต้นนี้ มองนี้ก็ฮ้องว่า วังน้ำเหือครับ วังน้ำเหือ
สวัสดีในไทยบ้านคู่อยู่แล้ว เดี๋ยวไปหารอเบิ่งครับ หมานอยู่บ่มื้อนี้
วังน้ำเหือ ปลายห้วยกระเบนครับผมปลายห้วยกระเบน มองนี้เพิ่นว่า เห็ดละโงก ป่าเห็ดละโงก ป่าดอกกระเจียวป่าหวานเนาะ
ไป มันจะได้
เอาใจคนรักการเดินป่า เนี่ย ที่เห็นฝั่งนั้นนะครับก็คือ ภูหินเหล็กไฟอีฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งฝั่งนี้คือฝั่งทางบ้านหนองโอ บ้านโนนยางนะครับมองนี้เขาฮ้องว่า วังน้ำเหือ น้อยคนเลยได้ น้อยคนละมาฮอดนะครับ แต่ว่าย่ามหาเฮ็ดนี่โอ้คนกับมาฮอดครับเพราะว่า ไทยบ้านผู้มาหาหลายคนวะ แต่ไกลครับไกล ไฟไหม้ ดอกกระเจียวอะ มีค่อยป่งก็ได้ เพราะว่าฝนมีตกครับ คนที่มีใจรักเท่านั้นถึงจะมาได้ เพราะว่ายามนี้มันฮ้อน ฮ้อนฮ้อน ไปต่อครับ มองหันเป็นเขียวๆแสดงว่าไฟมีฮอด เป็นเขียวๆครับไฟมีฮอดเนี่ย เห็นห้อยโคตรยางอยู่
เลาะลงมา
เห็นปะ เพื่อเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของป่าบ้านเฮาครับ อันนี้คืออำเภอหนองสูงครับพี่กัดนี่ อำเภอหนองสูงครับผู้เจ้าก็ผู้หินเหล็กไฟอยู่ข้างหลังครับ เมื่อกี้ เธอไอธีรพงศ์ตกเจอครับ ไก่ป่าบิดปืดอ้อ พอดีมันฟักไข่อยู่นี่ครับนี่
ตรงนี้มันได้เห็ดช็อตเด็ดมัน
นะ
กำลังดึงดอกกระเจียว
เห็นอยู่ปะ
เออ
เนี่ยฮะ
ไอ้ปลาผักไข่
1 2 3 4 5 5หน่วยครับ ไข่ไก่ป่า หวังว่ามันคืออะไรครับมาฟักอีครับ
มากเลยเจ้า มีไม่ได้นะจุ่ม ผมไม้ที่พอดีอะไรเห็นไหมนี่เห็นใกล้ครับได้ยินแต่เสียงมัน
บินปืดขึ้นบ่
กายซุ้มมันพอดีคือกล้องกายมิดซุ้มไม้พอดีว่าจะมาเอาดอกกระเจียวดอกนี้ ต้นดีพอดี
พอดีงามเนาะ อ๋อ5หน่วย5ชีวิต
ธรรมดาเดี๋ยวตอนนี้หลายๆเอาเก็บ
ซุ่มหันกับหันดิกับปากอะ โอ้เขียวเลยแถวนี้ ในพานมักแล้วแบบนี้นะ <laughs> ยางผู้เดียวครับ กลางด่าน <laughs> เมียนป่าได้ด่าน จากของห้องว่าด่านเพื่อแถวนี้ ก็ถือว่ามาไกลพอสมควรครับ มาไกล ป่าเทือกเขาภูพานนะครับก็เป็นลักษณะนี้หลายม่องครับ เทือกเขาภูพานก็คือ สกลครับผมสกล กาฬสินธุ์นครพนม มุกดาหารนะครับ บึงกาฬอันนี้แถวนี้เทือกเขาภูพานเมิดครับ ร้อยเอ็ดแถวนี้ ก็คือนับรวมเดียวเป็นเทือกเขาภูพานนะครับ มองนี่เราเป็นด่านครับส่วนมากละ เราเจอด่านแบบนี้หลายมองครับ กว้างเลยด่านกว้างเลยครับ ดิ้งน้อย รุ่นใหม่นี่มีค่อยมาสถานที่แบบนี้แล้วครับเพราะมัน ยามฝนก็จะละมาไอ้เผือเนาะแล้วก็ยามแล้งก็มันก็ฮ้อนนะเขามีมัก คนที่มักสบายก็มีมักมาแบบนี้แหละครับ นี่มา ฝึกจิตใจนะ <laughs> เสน่ห์ครับมันเป็นเสน่ห์ของป่าอีกแบบหนึ่งเนี่ยกว้างในร้านนี้นะ เจ้ามาได้เพื่อนหน่อย ดอกกระเจียวผักหวานเท่านั้น ยามเฮ็ดก็ได้เฮ็ด มื้อนี้อากาศร้อนคักครับพี่น้อง ขอพักกินน้ำสักหน่อยก่อนยังได้อีจุดหมายนี่ก็คือด่านดินแดงครับซึ่งเป็นสถานที่ที่
ขึ้นมาตรงนี้เย็นแน่ ลมพัด
ว่าแม้นอยู่ ทวีปแอฟริกาพู้นล่ะครับว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามครับเป็นด่านอีด่านหนึ่งที่ แปลกหูแปลกตาครับ
ป่าพังนี้สมบูรณ์ครับ
ก็ ติดตามชม EP หน้าครับด่านดินแดงครับผม
เดี๋ยวไฟ มีไหม
ส่วน EP นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
หน้าละโป่งนะ ไปต่อครับ